ผมสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็จะ พาท่านผู้ชมมา ยามแสงกันอยู่จุดนู้นครับนี่ มาครับ ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ยามไซมาหลายวันแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้เรามีคลิปพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับซึ่ง เราจะไปจับปูนะครับแล้วเราจะ ไปถ่ายคลิปให้ดูด้วยเหมือนคลิปที่แล้ว ยี่สิบสามนาทีครับที่ผมถ่ายดูเดี๋ยวผมวันนี้ผมก็จะไป ถ่ายคลิปจับปูอีกครับนี่นะ แล้วผมก็เอ้ยไม่ใช่ผมจะไปยามไซก่อนนะครับแล้วรอประมาณ ทุ่มสามสิบนะครับหนึ่งทุ่ม สามสิบนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกันนะครับ ผมจะ แล้วเราจะมาเจอกันครับ แล้วจะดูว่าเราจะได้ปูหรือไม่ได้นะครับคลิปจับปูครับเอาละครับเดี๋ยวเราก็ จะมาดูคลิปไปยามไซกันก่อนครับ ดูซิว่ามันจะได้เปล่าครับ ก็ไปดูกันครับ คลิปดักหนูนี่ไม่ได้ครับผมดักตรงนี้ นะครับ เชือกแดงๆ เนี่ย อันนี้เป็นเชือกมัดกับดักครับ ซึ่งผมเก็บไปมาอะไรของเราดักอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้ครับผมก็เลยไม่ถ่ายครับ ผมก็ถ่ายคลิปยามไซไปด้วยแหละแต่มันได้น้อยครับสองสามตัวครับผมก็ เลยไม่เอาลงครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยหมานครับเราจะเอาคลิปแต่มันหมานลง ให้ดูนะครับเนาะ แล้วครับเดี๋ยวก็ ไปลุ้นด้วยกันครับว่าตรงหมานั้นอะ จะได้หรือไม่ได้นะครับเราก็ ต้องมาลุ้นกันนะครับ โอเคครับผม เราก็ จะไปดูนะครับแล้วฝากติดตามอีกช่องนึงนะครับที่ผมชอบมากที่สุดแล้วก็โดนใจมากที่สุดเลยครับ ซึ่งผมดูเป็นครั้งคราวจนแบบว่าผมติดไปเลยครับจนผมได้ลอกเลียนแบบมานะครับก็คือช่องเถียงนาวีดีโอนะครับ พิมพ์เข้าว่าเถียงนาวีดีโอครับผมก็จะขึ้นช่องมาตรงนี้ครับนี่เห็นไหม เนี่ย เนี่ยครับช่อง เถียงนาวีดีโอครับ ซึ่งผมโดนใจมากที่สุดแล้วช่องเนี้ย ผมชอบการหนึ่ง เฮ้ยหนึ่งหาหนู สองหาปลาสามถ่ายคลิปเกี่ยวกับ เห็ดนะครับ หนึ่งสามแบบเนี้ยผมจะชอบแบบเป็น ดักหนูมากที่สุดแล้วครับ โอเคครับผมเราก็ ไปลุ้นดูกันเลยนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับได้ไม่ได้ก็ต้องไปลุ้นด้วยกันครับโอเคครับเราไปยามหลังนั้นกันเลยครับไปกันเลยครับผมเอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับซึ่งไส้เหี่ยวดักไว้ตรงนั้นนะเขาก็ถึงอยู่แล้วครับ ไส้ที่เหี่ยวดักไว้ตรงนั้นครับถึงแล้วครับ ถึงแล้วนะครับทรายที่ เราดักไว้นะครับเราดักไว้ต้องหลายวันนะครับ ซึ่งเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่า มันจะได้หรือไม่ได้นะครับ ซึ่งผมต้องมัดเชือกอะไรไปด้วยครับ เผื่อน้ำมาแล้วมันปิวครับ ดักไว้นี่เลย ฝาหลุดอะไรหลุดไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ และไปลุ้นกันนะครับว่า มันจะได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคครับไปดูกันเลยโอเคครับผมผมก็ได้ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับ เสียวกล้องล้มครับเดี๋ยวขอจัดตั้งดีก่อนครับ เนี่ย โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ตั้งกล้องไว้นะครับแล้วผมก็จะไปเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ มันจะได้หรือไม่ได้ก็ ต้องมาลุ้นด้วยกันครับ ครับผมก็ได้เอาขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะไปลุ้นตรง กระแป๋งกันเลยนะครับโอเคครับผมก็ได้ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังแล้วได้ดูกันเลยนะครับ ซึ่งมันน่าจะได้น้อยครับหลังนี้ ได้นิดเดียวเองครับ น้ำเปียกกล้องหมดละ โอ้ยตรงนี้มีอีก หมดยังน้อเนี่ย เดี๋ยวโอ้ย ยังไม่หมดครับ เห็นป่ะครับ กับปูที่ผมถ่ายคลิปดักไส้เดือนได้ เนี่ยเห็นไหมกับปูที่ผม เอาดัก เอาดักอะไรอะ ดักหนูให้ดูนะครับเนี่ย โอ้ยเจอนี่ครับเห็นไหม กับปูนะครับกับปูนาครับเนี่ย ไอตัวสีส้มๆเนี่ยครับ กับปูนาครับเดี๋ยวผมจะทำการใส่ไว้เลยนะครับ กล้องก็จะล้มครับแล้วครับเดี๋ยวขอใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนครับสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้ใส่เสร็จแล้วครับนั่น ตอนนี้ผมก็จะไปยามหลังนู้นนะครับอยู่ตรงนู้นครับ ก็จะมีเสียงรถไถอยู่นิดนึงครับ หลังแรกเลยครับ บ่ค่อยซีหมานครับเนี่ย เห็นบ่ นี่ นะครับ โอเคครับไปดู หลังนั้นกันเลยนะครับว่า จะ ติดหรือไม่ติดนะครับ โอเคครับเราก็ ไปดูกันเลยครับผมครับตอนนี้ผมก็ได้ เดินมาถึงแล้วนะครับที่ผม ได้ดักไซไว้นะครับ ผมก็จะให้ดูรอยที่ผมดักหนูไว้นะครับ นี่เลยครับ หนูมันกินอยู่นี่ครับ ทางสีส้มๆครับ กับปูเรามันไม่กินครับมันนะครับเห็นไหมครับทาง เห็นไหม มันลงมาจากนาลงมาเนี่ยเห็นไหมครับลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลงมาลงมาแล้วก็ไปนั่นนะครับตรงนู้นใต้มัน ไปตรงนู้นนะครับ แต่มันไม่กินเหยื่อกับปูนาของเรานะครับ เดี๋ยวโอ้ยต้นอ้อยล้มครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะพาไป เอยามใส่กันเลยนะครับ โอเคครับนี่ ใส่เราอยู่ตรงนี้ครับผม โอเคครับเราก็ ไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่าไปลุ้นไปลุยกันเลยครับ ไปลุ้นไปลุยกันเลยครับ ตั้งกล้องก่อนครับ เดี๋ยวปรับระดับกล้องให้มันสูงครับ ประมาณนี้แหล้วนะครับเนาะที่มันสูงได้กว่านี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอยามทรายก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่ผมได้เทนะครับ จากหลังนั้นอ่ะผมก็ไม่ได้ถ่ายครับ นี่ครับก็พอได้พอกินนะครับกับ การที่เรามายามทรายแบบนี้นะครับ ก็พอได้กินครับเนี่ย ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบกว่าตัวนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ ผมจะให้ดูไกลๆนะครับนี่ อ่า โอเคครับแล้วอย่าลืม กด subscribe แล้วก็ทืบอะไรให้มัน จมลงไปเลยนะครับให้มันเยอะๆไปเลยครับแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วเกิด notification แล้วก็กด notification เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับของของผมครับ เพื่อจะไม่พลาดไปเป็นทางการที่ยาวนานเกินนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม